ต่อไปนี้เป็นการสาธิตการทำ Federated Learning นะครับ ซึ่งองค์ประกอบที่จะ demo ในวันนี้เนี่ยมีอยู่ สอง ส่วนนะครับ ก็คือส่วนแรกก็คือส่วนที่เป็น Ubuntu วี เอ็ม นะครับ ซึ่งตัวนี้เนี่ยเราได้สมมติว่าให้มันเป็นตัวที่ใช้ในการเก็บข้อมูลนะครับ ส่วนอีกตัวหนึ่งก็คือตัว Model Coordinator ซึ่งรันด้วย Python Code นะครับ อยู่บน localhost นะฮะ ก็ลองเช็คดูนิดนึงนะครับว่าตอนนี้ตัว Ubuntu ที่เก็บ Data อยู่เนี่ยมี ไอ พี เป็นอะไร ก็ใช้คำสั่ง ifconfig นะครับ เพื่อดู ไอ พี address ก็ที่เห็นอยู่นี้ตัวนี้คือ หนึ่งเก้าสองจุดหนึ่งหกแปดจุดหนึ่งจุดหนึ่งศูนย์แปด นะฮะ ในขณะที่ตัว localhost ที่ทำงานอยู่ตรงนี้นะครับ ใช้ ifconfig เช่นกันนะฮะ ก็เครื่องนี้นะครับที่เป็น localhost คือ หนึ่งเก้าสองจุดหนึ่งหกแปดจุดหนึ่งจุดหนึ่งศูนย์ห้า นะครับ ลองดูว่าก่อนที่จะใช้งานเนี่ยก็ต้องตรวจสอบ connection ก่อนว่าตัว Model Coordinator เนี่ยสามารถที่จะสื่อสารกับตัวที่เป็น วี เอ็ม ได้นะครับ อย่างเช่นการใช้คำสั่ง ping นะครับ หนึ่งเก้าสองจุดหนึ่งหกแปดจุดหนึ่งจุดหนึ่งศูนย์แปด ผลลัพธ์ของการ ping ก็ชี้เห็นว่าตอนนี้เนี่ยทั้งสองเครื่องเนี่ยสามารถที่จะสื่อสารกันได้นะครับ ลองมาดูที่ฝั่งนี้บ้างก็ได้นะครับก็สื่อสารได้ไปกลับนะฮะ จริงๆแล้ว ping ฝั่งเดียวก็เพียงพอนะฮะ มาลองดูฝั่งที่เป็นตัว Data นะครับว่า Data เนี่ยเก็บอะไรไว้บ้าง ซึ่งในที่นี้เนี่ยก็เป็น Data อย่างง่ายนะครับ ก็เป็น Classic Problem ในการทำ Machine Learning ก็คือการใช้ตัว เอ็กซ์ ออร์ นั่นเองนะครับ อย่างเช่นตัว Data ศูนย์ หนึ่ง นะครับ output ที่ได้ควรจะเป็น หนึ่ง หนึ่ง ศูนย์ output ที่ได้ควรจะเป็น หนึ่ง นะครับ หนึ่ง หนึ่ง input เหมือนกัน output เป็น ศูนย์ นะครับ ศูนย์ ศูนย์ output เป็น ศูนย์ นะครับ อันนี้ก็เป็นตัว data กับ target ที่เตรียมเอาไว้นะครับ แล้วก็ set dataset ตัวนี้ชื่อ เอ็กซ์ ออร์ ก็จะเห็นว่าในโค้ดตัวอย่างนี้เนี่ยเราสามารถที่จะ add dataset เข้าไปได้เรื่อยๆนะครับ นั่นแปลว่าใน data node เองเนี่ยสามารถมี dataset ได้หลาย dataset ขึ้นอยู่กับการที่ต้องการที่จะให้ dataset ตัวไหนเนี่ยถูก train ได้บ้างนะครับ วิธีการ start ตัว data node นะครับ ก็ใช้คำสั่ง Start นะครับ ก็รันตัวสคริปต์ที่เตรียมไว้เท่านั้นเอง แล้วก็บอกเบอร์พอร์ตมาว่าจะรันที่พอร์ตอะไรนะฮะ ก็ในที่นี้รันที่พอร์ต แปดเจ็ดเจ็ดเจ็ด ในระหว่างที่ start ตัว Data Node แล้วเนี่ยนะครับ เรากลับไปทำงานต่อที่ตัว Model Coordinator ได้นะฮะ ตอนนี้ Data Node พร้อมที่จะทำงานแล้วนะครับ ในการสาธิตอันนี้นะครับ จะต้องรันตัว Data Node ก่อนที่จะมารันตัว Coordinator นะครับ เพราะว่าให้ Data พร้อมก่อนนะฮะ เราลองรันตัว Model Coordinator ไปพร้อมกันนะครับ เริ่มจากการที่จะ import library เข้ามานะครับ ในที่นี้ใช้ใช้ PySyft นะครับเวอร์ชัน ศูนย์จุดสองจุดห้า แล้วก็ใช้ Torch เวอร์ชัน หนึ่งจุดสี่ ก็ ตัว warning นี้ไม่ได้ error อะไรก็สามารถผ่านไปได้นะครับ ตอนนี้ใช้ ซี พี ยู เท่านั้นนะครับ แล้วก็ ต่อไปนี้คือ ตัว Artificial Neural Network นะครับ ก็อันนี้เป็นโมเดลอย่างง่ายที่ทำขึ้นมานะครับ แล้วก็มีการ set optimizer มีการ set loss function นะครับ แล้วก็ set hyperparameter ได้นะครับ สิ่งที่เราจะทำก็คือ สิ่งนี้เราเซตบนฝั่งที่เป็นโมเดล coordinator จากนั้นเนี่ยนะครับ เราจะส่งโมเดลตรงนี้ไปยัง ตัว data node นะครับ เพราะฉะนั้นเมื่อรันที่นี่ปุ๊บเนี่ยนะฮะ เราสร้างโมเดลพร้อมไว้นะฮะ แต่ยังไม่ส่ง step ต่อไปคือเราจะทดลอง โมเดลของเรานะครับ สังเกตว่าตรงนี้มี Data มี Target ซึ่ง Data กับ Target ตรงนี้เนี่ยสามารถเป็น Data กับ Target ใดๆนะฮะ ไม่จำเป็นต้อง เป็น Data กับ Target ที่ตรงกับฝั่งทางด้านนี้นะครับ สามารถเป็น Data กับ Target ใดๆ นี่คือผลลัพธ์ของอที่เรา ทำการตรวจสอบนะครับว่า ถ้าเรา มี Data อยู่ยังไม่มีโมเดลอะไรทั้งสิ้นนะครับ ก็คือยังไม่มีการ train อะไรทั้งสิ้นเลยเอา Data ใส่เข้าไปนะครับ แล้วก็ลองหา loss function ออกมาก็จะเห็นว่า loss ไป ศูนย์จุดสี่เก้า นะครับ พูดง่ายๆก็คือ ประมาณครึ่งหนึ่งนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้า สิ่งที่เราคาดหวังก็คือเมื่อมีการ train เรียบร้อยแล้วเนี่ย loss function ตรงนี้เนี่ยควรจะมีค่าลดลงนะฮะ step ต่อไปก็คือเราจะส่ง โมเดลของเราเนี่ยนะครับไปยังตัว Data Node นะครับ ก็สังเกตว่า ไอ พี address ตรงนี้เป็น ไอ พี ที่สำคัญก็คือจะต้องปรับให้ตรงกับ ไอ พี ของ Data Node ที่ฝั่งของ Data Node วี เอ็ม ตรงนี้นะครับ นอกจากนั้น ไอ ดี นะครับ ชื่อของ Data Node จะต้องถูกต้องแล้วก็ port ที่รันด้วยนะครับ ในที่นี้เรากำลังจะส่งโมเดลของเราไปยัง Data Node ลอง รันใน step นี้ดู แม้แต่ฝั่งทางนี้เองเนี่ยเราก็จะเห็นเหมือนกันว่า มีการได้ object มานะครับ จากนั้นเดี๋ยวเราจะให้ตัว Data Node ที่ได้โมเดลไปเรียบร้อยแล้วเนี่ยทำการ train data ของตัวเองนะครับ ลองดูนะฮะ โค้ดต่อไปนี้นะครับ เป็นการให้ตัว Data Node เนี่ยนะครับทำการ train data บน Dataset ที่กำหนดไว้ในที่นี้คือ XOR นั่นเอง ก็สังเกตว่าเป็น Dataset เดียวกับที่นี่นะครับ ก็จะเห็นว่าที่นี่รันไปไป รันไปแล้วเนี่ยนะครับ ก็จะส่งผลลัพธ์กลับมาที่นี่ด้วย ก็จะทำให้เห็นว่าอ๋อตอนนี้มีการรันเกิดขึ้นนะครับ แล้วก็สามารถที่จะดูนะครับ หรือรับค่าโมเดลที่ได้รับนะครับ เอากลับมาได้นะครับ วิธีการเอาเอาโมเดลกลับมานะครับ ก็คือเอาตัว train config เนี่ยนะครับ model pointer get เนี่ยเป็นการรับโมเดลที่ได้นะครับ จาก data node เนี่ยกลับมาที่ตัว localhost นั่นเอง จากนั้นลองรันโมเดลใหม่เนี่ยนะครับ บน Data เดิมที่ใส่ลงไปก็จะเห็นว่าตัว loss function เนี่ยมีค่าลดลงนะฮะ พอมีค่าลดลงเช่นนี้ก็หมายถึงว่าโมเดลที่ทำการ train มาเนี่ยนะครับ ให้ผลลัพธ์ที่ดีขึ้นนั่นเอง จากคอนเซปต์ตรงนี้ก็จะเห็นว่าตัว Data ที่ใช้ในการ train จริงๆเนี่ยนะครับ อยู่ที่ฝั่ง Data Node นะครับ ฝั่งที่เป็น Model Coordinator เนี่ยไม่จำเป็นต้องรู้นะครับว่าตัว Data เนี่ยมีอะไรบ้างนะด้วยกลไกตรงนี้นะฮะทำให้ตัวตาม Machine Learning เนี่ยในฝั่งที่เป็น Model Coordinator เนี่ยสามารถแยกกับฝั่งที่เป็น Data ได้นะครับ ก็จะเห็นว่าฝั่งที่เป็น Model Coordinator เนี่ยไม่จำเป็นต้องมี Data จริง ๆ อยู่ สามารถที่จะส่งตัว configuration ของการ train เนี่ยนะครับ หรือพูดง่ายๆคือส่งโมเดลเนี่ยไปยังฝั่ง Data เพื่อ train ที่นี่ได้นั่นเองนะครับ